ที่โรงเรียนล่ะครับมีปัจจัยที่ทำให้การแปรปรวนทางอารมณ์ไปสู่ความซึมเศร้าหรือว่าทำร้ายตัวเองไหมครับ
ก็ถ้าเป็นที่โรงเรียนเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงวัยรุ่นนะครับก็วัยรุ่นปัจจุบันนี้ที่มีภาวะการแข่งขันสูงนะครับแล้วก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้มีโอกาสซึมเศร้าได้นะครับเพราะการแข่งขันเนี่ยจะเจอบ่อยมากเลยอย่างที่เราเคยเห็นว่าเด็กฆ่าตัวตาย สอบไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้ที่หนึ่งหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ก็มีส่วนเหมือนกันแต่ว่าณปัจจุบันนี้เมืองไทยของเรายังน้อยอยู่ที่ว่าเด็กวัยรุ่นจะเป็นซึมเศร้าแต่ก็ต้องเป็นภาวะที่ต้องระวังไว้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่หมอประทนบอกตั้งแต่แรกๆว่าประเทศที่มีการแข่งขันสูงเนี่ย เด็กวัยรุ่นก็จะมีโอกาสที่เป็นซึมเศร้าเยอะ ครับ
ครับอาจารย์พงศกรต่อเลยครับว่า
ครับ
ถ้าเช่นนั้นเนี่ยเพื่อนฝูงหรือครูบาอาจารย์เนี่ยจะมีส่วนช่วยได้ไหมครับ
การที่จะทำให้ป้องกันการซึมเศร้านะครับในเด็กวัยรุ่นหรือกับทุกๆคนเนี่ยเด็กวัยรุ่นเนี่ยต้องรู้จักการ เหมือนกับหาคุณค่าของตัวเองนะครับแล้วก็หาประสบการณ์ที่ดีๆให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ พยายามหาแนวคิดยืดหยุ่นการปรับแก้ไขปัญหาการเผชิญปัญหาแล้วจะแก้ไขอย่างไรดีอะไรอย่างนี้นะครับเป็นการเรียนรู้ในช่วงวัยรุ่นนะครับแต่เพื่อนๆหรือว่าครอบครัวโรงเรียนเนี่ยก็จะยังมีส่วนอยู่เพราะว่าเด็กก็ต้องการความอบอุ่นความรักความผูกพันเพื่อที่จะเป็นพลังงานด้านบวกเนาะเวลาที่จะมี เหตุการณ์อะไรที่กระทบกับเขาเขาจะได้มีความต้านทานที่จะซึมเศร้าครับ
หมอปทานนท์คะถ้าอย่างนี้หมายความว่าเวลาที่เราดูแลเรารู้แล้วว่าเวลาเพื่อนซึมเศร้าเราต้องทำแบบไหนยังไงมีคำพูดหรือว่าสิ่งใดที่เราไม่ควรทำกับเขาไหมคะ
อย่าง <coughs> ขอไปครับอย่างที่เรียนไว้ตอนต้นว่าคนซึมเศร้ามีแนวโน้มที่จะคิดลบกับตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมองตัวเองไม่มีคุณค่าการให้กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีนะครับหลายๆครั้งเนี่ยบางทีเราเห็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆนะครับการที่เราไปบอกเขาว่าทำไมไม่ทำอะไรล่ะทำไมถึงขี้เกียจทำไมถึงไม่คิดจะปรับปรุงตัวเองเนี่ยจะทำให้เขายิ่งรู้สึกท้อแท้แต่การที่เราให้กำลังใจเขาจะช่วยให้เขาดีขึ้นได้นะครับ
ครับขณะเดียวกันถ้าพบว่าคนกำลังมีแนวโน้ม จะฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองนี่เราผู้พบเห็นทำไงดีครับ
อันดับที่หนึ่งก่อนเลยก็คือควรจะ รีบเข้าไปช่วยเหลือนะครับให้คิดซะว่า ปัญหาการฆ่าตัวตายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับเราหรือคนใกล้ตัวเราคนใดคนหนึ่งก็ได้เมื่อเราพบแล้วเนี่ยเราควรจะเข้าไปดูก่อนว่าเราจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างในกรณีที่เราสามารถให้กำลังใจเขาโดยการพูดคุยปลอบโยนนะครับหรือให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาได้เราก็ควรจะทำแต่ถ้าเกิดกรณีที่เราดูแล้วคิดว่าเกินความสามารถของเราเนี่ยเราจะแนะนำในการให้พบผู้เชี่ยวชาญนะครับเช่นคุณหมอใกล้บ้านต่อไป
ครับอาจารย์พงศกรครับมีข่าวว่าดูทีวีแล้วเนี่ย
ครับ
เกิดกระแสของการฆ่าตัวตายหมู่คืออย่างไรครับ
อ๋อการ ที่เป็นในทีวีที่มีข่าวการฆ่าตัวตายแล้วก็อาจจะทำให้บุคคลทั่วๆไปเนี่ยมีการกระทำเลียนแบบ อย่างนี้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าการสื่อที่ออกข่าวการฆ่าตัวตายแบบที่มีรายละเอียดมากๆนะครับหรือว่ามีวิธีการทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ คนที่มีภาวะซึมเศร้าอยู่แล้วเนี่ยพอเขาเห็น แบบนี้บ่อยๆก็อาจจะไปกระตุ้นนะครับความคิด
อืมอยากให้มีพฤติกรรมเลียนแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
หรือว่า ใช่เป็นตัวอย่างของเขานะครับเขาก็สามารถกระทำแบบนั้นได้ นะครับ
อืม
ขออนุญาตเสริมประเด็นตรงนี้ของอาจารย์พงศกรนิดนึงนะครับ
ค่ะ
มีงานวิจัยออกมารองรับนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสื่อกับพฤติกรรมของการฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองเขาพบว่าสื่อที่นำเสนอพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองอย่างละเอียดนะครับอย่างที่อาจารย์พงศกรไปเป็นปัจจัยหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการนำเสนอว่าการฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายตัวเองเป็นทางออกของปัญหานะครับเช่นหลายๆ ครั้งเราบอกว่า เครียดนะครับแก้เครียดด้วยการทำร้ายตัวเองเนี่ยครับอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงทีนี้สื่อเองก็จะเป็นในทางตรงข้ามก็จะช่วยด้วยซ้ำไปนะครับที่จะทำให้ปัญหาการฆ่าตัวตายน้อยลงโดยการพยายามที่จะนำเสนอคนที่เคยคิดหรือเคยกระทำการฆ่าตัวตายแล้วผ่านมาได้แล้วปัจจุบันเขาปรับวิธีคิดใหม่นะครับมานำเสนอให้กับหลายๆคนได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าเขาผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไรอันนี้ก็จะช่วยเป็นปัจจัยป้องกันได้ครับ
อืมดีค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันดีกว่าเพราะว่าเราจะหยุดไม่พูดถึงคำว่าจุดจุดจุดเราจะพูดกันในเรื่องของโรคซึมเศร้าเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันค่ะ
ครู่เดียวครับ
ช่วง Health Tips
วันนี้จะมาพูดเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะฮะซึ่งเป็นโรคของผู้สูงอายุ ข้อเข่าเนี่ยประกอบด้วย ผิวข้อของกระดูกต้นขาและหน้าแข้งโดยที่มีเยื่อบุข้อและก็หมอนรองกระดูก กันกระแทกนะฮะ เมื่ออายุมากขึ้น คนไข้จะไม่สามารถจะปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติเมื่อมาหาแพทย์ แพทย์ก็จะทำการวินิจฉัย โดยการเอ็กซเรย์ว่ามีผิวข้อที่ตีบแคบลง จึงแนะนำ การรักษาตั้งแต่เบื้องแรกด้วยการให้ทานยา กายภาพบำบัด โดยปกตินะฮะผิวข้อเนี่ย จะมีความเรียบ สม่ำเสมอ และไม่มีรอยขรุขระ แต่เมื่อมีพยาธิสภาพคือความเสื่อมเกิดขึ้น ก็จะทำให้ผิวข้อเนี่ยบางลงมีความขรุขระเกิดขึ้น ปัจจุบันการรักษาในเชิงอนุรักษ์นอกจากจะมียาแก้ปวดแก้อักเสบกายภาพบำบัดออกกำลังกายด้วยตัวเองแล้ว ยังมียาที่ ใช้ในการรักษา ข้อเสื่อม ได้แก่ยากลุ่ม กลูโคซามีน ซึ่ง เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าได้ผลในแง่ของการป้องกันข้อเสื่อมในระยะต่อไปได้หรือไม่แต่ ผลที่เห็นชัดเจนก็คือว่า สามารถจะลดอาการปวดของคนไข้กลุ่มนี้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรับประทานยา แก้ปวดแก้อักเสบแต่อย่างไร
คอเซียมจอยฟรีจาระบีข้อเข่า ป้องกันและรักษาโรคข้อกระดูกเสื่อมทั้งระยะแรกและเรื้อรัง
สนับสนุนโดย พบแพทย์หน้าจอ
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย ที่เกิดจากมีกรดมากเกินไป ใช้อาโมจินเยล อาโมจินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนบริเวณกลางอก อันเนื่องมาจากการไหลย้อนของกรดในกระเพาะอาหาร อาโมจินเยล ผลิตโดยบริษัทมิลลิเมตจำกัด
รอบรู้เรื่องสุขภาพ พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากมาย เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ ในนิตยสาร Health Channel สมัครสมาชิกรายปีวันนี้เพียง 400 บาท หรือหาอ่านและเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ราคาเล่มละ 30 บาท สนใจสมัครสมาชิกโทร 081 696 0970 081 451 9590
พบแพทย์หน้าจอ
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายนะคะ ให้คุณหมอปทานนท์นะคะ เป็นตัวแทนได้ฝากอะไรนะคะ ผ่านไปยังคุณผู้ชมที่ชมรายการเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าในวันนี้ค่ะ
ครับขอฝาก 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือโรคซึมเศร้านั้นเป็นโรคที่ใกล้ตัวเรากว่าที่เราคิดนะครับ ให้เอาใจใส่หมั่นสังเกตตัวเราและคนรอบข้าง ประเด็นที่2นะครับการรักษาแต่เนิ่นๆจะช่วยลดการสูญเสียต่างๆจากโรคซึมเศร้าได้มากนะครับ ข้อสุดท้ายคือทุกคนในสังคมนะครับมีส่วนร่วมกันในการช่วยให้โรคซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้นได้นะครับ
เรียกว่าวันนี้เราได้ทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้า เหมือนที่ท่านอาจารย์ได้เรียนตั้งแต่ต้นรายการว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่เราอาจจะไม่ทราบ แต่วันนี้ค่ะ เราได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ รวมถึงจิตแพทย์ไม่ได้น่ากลัวนะคะ น่ารักอย่างที่เห็นในรายการรวมถึง ถ้าไปเจอที่สถาบันจะมีความสุขและอยากกลับไปพบด้วยซ้ำไปนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์ปทานนท์ขวัญสนิท แล้วก็นายแพทย์พงศกรเล็งดีค่ะ จิตแพทย์สถาบันจิตเวชศาสตร์ สมเด็จเจ้าพระยาทั้งสองท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับรวมทั้งแพทย์ผู้รับประกอบปัญหาทางโทรศัพท์ทั้ง 4 ท่านนะครับ ซึ่งก็ยังกำลังทำงานหนักอยู่นะครับตอบปัญหาแก้ปัญหาสุขภาพจิตไปหลากหลายและมากมายทีเดียวครับ
แล้วก็รวมถึงวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะพิธีกรร่วมกิตติมศักดิ์รับเชิญนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ด้วยนะคะท่านอาจารย์นายแพทย์สุรพงษ์อัมพันธ์วงศ์นะคะอยากให้ท่านอาจารย์ได้ทิ้งท้ายต่อในฐานะเป็นท่านกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิของโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาด้วยวันนี้มีข่าวอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ครับรายการทั้งหมดวันนี้คงมีข้อดีอยู่มากมายนะครับขณะเดียวกันข้อดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นก็ขออุทิศนะครับให้กับ มูลนิธิสมเด็จเจ้าพระยานะครับซึ่งทั้งหมดนี้รายการก็จะทำหน้าที่ที่จะเรียนท่านผู้ชมด้วยเหมือนกันนะครับว่ากรุณาติดตามสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 กองทัพบกนะครับวันที่ 7 กันยายนเวลาโดยประมาณนะครับ 4 ทุ่มครึ่งหรือ 22.30 น.ถึงประมาณ 24 น.นะครับจะเป็นรายการการกุศลนะครับที่จะขอผู้ที่มีจิตเป็นกุศลนะครับบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา นอกจากจะสร้างอาคารนะครับที่จะเพิ่มบริเวณที่จะดูแลผู้ป่วยแล้วก็ยังจะพัฒนาภายในโรงพยาบาลอีกมากหลายครับโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาหรือว่าสถาบันจิตเวชสมเด็จเจ้าพระยานั้นนะครับเป็นสถาบันที่ใหญ่ที่สุดทางด้านจิตเวชของในประเทศไทยครับและก็ดูแลผู้ป่วยทั้งจิตเวชและสุขภาพจิตเป็นจำนวนมากมายครับต้องการความสนับสนุนจากท่านอย่างน้อยก็เป็นองค์กรที่ทำให้ท่านนั้นไม่เพียงสุขกายจากโรงพยาบาลทั่วไปครับแต่สุขใจนะครับที่ได้ทำให้ตัวท่านสมบูรณ์แบบเต็มครบคนนะครับครับ
ก็ได้ติดตามกันได้นะคะในเร็วๆนี้นะคะรวมถึงวันนี้นะคะแต่ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนผู้ใจดีของเราด้วยค่ะบริษัทมิลลิเมตรจำกัดคุณภาพยาคุณภาพชีวิตบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน
ครับ
เครื่องผลิตน้ำดื่มอัลคาไลน์แค่เปลี่ยนน้ำชีวิตก็เปลี่ยนและบริษัท Health Channel จำกัดนะคะต้องบอกวันนี้นะคะในเรื่องราวนะคะของโรคซึมเศร้าเราได้รับความรู้แล้วก็ความเข้าใจนะคะซึ่งในสัปดาห์หน้าต้องบอกรายการพบแพทย์หน้าจอนะคะเราก็มีเรื่องราวต่างๆมานำเสนอแน่นอนค่ะรวมถึงนะคะหัวข้อสำคัญเราจะมาคุยกันในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจตายเขาบอกว่าภัยร้ายนะคะที่ทำให้หัวใจของคุณนั้นวายได้อย่างกระทันหันจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ค่ะวันนี้หมดหน้าที่ของต่ายนะคะแล้วก็พิธีกรร่วมรวมถึงแขกรับเชิญทั้งสองท่านแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะในรายการพบแพทย์หน้าจอรายการที่ทำให้คุณนั้นรู้ทันโรคเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและมีอายุยืนยาวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าคืนนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ